นะโมสัมมาสัมพุทธัสสะ สัมพุทธัสสะ ติตันเตสัมมาทิโต หุระตนังปณิตัง เตนะสุวันติโหตุขยังวิราคังอมตังปณิตังยะถาสัมมาสัพพยามุเต ทิโตนะเตนะธัมเมนะธรรมาติเกเจตังเปตังเมระตนังปณิตุเตสมาธิมาเนนะสมโมนะเวเนนะสาเจนะสุวันติสังเกระตนังปณิตังเอเตนะเตนะสุวันติโหตุ กายมาเจตังเต ตัง นิสันโน
อ้าวคนสวยวันนี้ไม่ขายของ
ภวตุเต ธาโยมาหะเยตุจัพเพจตุทาตาทิตานังยานาตเวรวิทยาทิตวา
ครับและภาพที่ทุกท่านกำลังรับชมอยู่ณขณะนี้ครับเป็นการใส่บาตรนะครับงานครบรอบ 6 ปีคนข่าวอีสานนะครับแล้วก็ 11 ปีนะครับรำลึกคุณตากมล พูลศิรินะครับ ก็ถือโอกาสนี้ทำบุญแล้วก็บุญใหญ่นะครับที่ ส่งถึงดวงจิตดวงวิญญาณที่ได้ล่วงเกินแล้วก็ขอขมากรรมนะครับ เจ้ากรรมนายเวรรวมถึงดวงวิญญาณที่ข้าพเจ้าได้ไปบันทึก ภาพไม่ว่าจะเป็นวิดีโอหรือภาพถ่ายภาพนิ่งนะครับออก โดยกิจกรรมงานบุญในวันนี้ครับนิมนต์พระสงฆ์5รูปนะครับแล้วก็มี ญาติโยมศิษยานุศิษย์นะครับรวมถึงชาวบ้านดงอุดมนะครับที่มาร่วม ทำบุญนะครับในวันนี้ครับ
ขอบคุณครับ บ่มีน้ำแข็งถวายพระคุณท่านอยู่บ่ บ่ได้กินกับข้าว
ที่ร่มแล้วฉันวางใหม่เห็นบ่ ถือมานั่น นั่นดีว่างมาอยู่เลย
ไปแจกซองผ้าป่าโรงพยาบาล10 วัดไหนแม่ สบายดีได้มาบอกบุญมามันก็แจกวันนี้ได้เงินหลายแสน จ้า คันลังเทีย
มันนี่คือเขา เขาไม่บ่เนี่ย
ไอ้แหลมมาใส่แหลม
กลับมาจากเมืองนอกเมื่อใด
มาโดนเปิดแล้วไปล่ำขอเขา จ้ะ กินเนี่ยบาทกัน
อันนี้ก็บ่ดังครับของปูไง
บ้าเติมป่ะ
เอาของปูมากคือบ่มีต้องไป ปู แต่ได้คือตอนที่ได้ตายยังไง
ประเทศไทยบอก
ไม่บ่ได้บอกให้ปูบอก
วางยาขนาดเลย
ลุงพ่อว่างยาโอ้ย ว่างยาแล้ว
เราหนูแข็งใส่
หม้อ
เอามาคนเล็กคนละไหนก็พอบ่ต้องเอาหลายหรอก เอาสองตัวสามตัวก็พอ
เอาให้เปียกเลย
ให้มีแต่ความสุขความเจริญ ความเจ็บก็จะได้ความไข้ก็จะให้มี
ธัมมังนามาสา มิ นามา มิ อ้าวเสร็จแล้ว